ขวัญข้าว สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูมาอะไรคะ
วันนี้หนูจะพา
โยกนะ
วัน วันเสาร์สิพา สิพาไปนา
วันนี้พาปนาค่ะ
พาไปนา
โยกน้ำค่ะ
น้ำค่ะ
น้ำบาดาล
น้ำบาดาล
โยกไว้ให้แม่พวงล้างตัว
ล้าง ไอ้แม่พวงล้างตัว
แม่พวงอยู่ไสบาทนี่ แม่พวงเฮ็ดหยัง
แม่พวง ไม่พวงเฮ็ดน้ำบาดาล
ดำนา <laughs> อ่ะโยก โยกให้มันเต็ม เนี่ยใกล้เต็มแล้ว ใกล้เต็มแล้ว ใกล้เต็มแล้ว ไปไปโยกให้มันเต็ม อ่ะโยกโยกให้มันเต็มค่ะ ปาดคนหน่อยคือเก่งแต่ว่า มาต้องเรียนก็ออกมาหาเมียอยู่หน้า มาเบิ่งอีกล่ะ อีกนิดนึง ไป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 โยกให้มันเต็ม
ล้างมือ
ล้างมือเฮ็ดหยัง อ่ะโยกลูกโยก
บาดาล
โยกน้ำบาดาลค่ะ พูนไม่พ่วงอยู่พูนโยกน้ำโยกน้ำ น้ำหน้าแล้วแล้วขึ้นมาล้างตัวขอนขาวเผาโยกน้ำลูก ให้มันเต็มไหมไป ใกล้จะเต็มแล้ว เที่ยวตะมาเบิง เที่ยวตะมาเบิงไปไปโยกให้มันเต็มเอาเล่นได้ป่ะนี่ <laughs> พอแล้วลูก ไปไปโยกให้มันเต็ม เก่งมาก <laughs> มาอีกล่ะ
ฮะ ฮะ
ระวังอีเดือน ไปไปโยกให้มันเต็ม ชิเต็มแล้วนี่อยู่เครื่องถังหนึ่งกำลังโยกพอห้าสิมาล้างเดี๋ยวบานนี้ควันข้าว โยกไว้ให้มันเต็ม เออ
โอ้โหมาเก่งแท้มาเก่งแท้ว่าลูกสาวไปมาเก่ง เสือเสือเสือ
อ่าเที่ยวแต่มาเบิงบ่มีสิเต็ม
โยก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 โอ้ย
นั่นพอห้ามาล้างล่ะ
บ่ทันเต็มบ่ทันเต็มนี่ยังอยู่ยังอยู่ไปโยกอีก
ไปโยกมาให้มันเต็ม
โยกอีก โยกโยกโยก โยกโยกโยกอ่ะ เลย บ่ทันเต็มบ่ทันเต็ม เอาเพื่อให้พ่อกินก่อน
เต็ม
เต็มบ่ เต็มหรือบ่เต็มลูก
เต็ม
เอาเต็มเต็มให้มันหล่นบ่มือเนี่ย
โดน
ให้มันหล่นอยู่บ่ เที่ยวโยกได้สองสามบาทก็เที่ยวละแลนไปเบิ่ง เอาเล่นแล้วเล่นแล้ววันนี้เล่นแล้ว ฝุ่นจักหน่อยอายนอนตื่นเมื่อเด้ มันคำ ไงไม่ง่วงห้องละขวัญข่าวฟัง บ่เต็มง่ายหรอกเที่ยวจะลงไปเบิง เล่นพร้อม ขวัญข่าวเต็มแล้วเจ้าของกับเปียกเบิด อย่าไปเล่นมันอีกเด้ นั่น
เปียกเบื่อเลย
พอแล้วลูกพอแล้ว
นะ
ขวัญข่าวโยกไว้จนเต็มแต่ว่าตอนนี้เปียกเบิดแล้วเจ้าของน่ะ
โอ้ยอย่าให้เจ้าของเปียกเลยลูก อ่ะจกจก
เปียกเบื่อเลย
เปียกเบิดแล้ว
พอเขาด่างนะบ่
ล้างแล้วเต็มแล้วไปเอายาให้เงื้อแล้ว
เก่งใช่ปะ เก่งใช่ปะ
เปียกเบิดเอาใส่เจ้าของ
ที่ได้อาบน้ำบาดาลแน่ๆ
ขวัญข่าวอาบน้ำบาดาลค่ะเห็นแบบปีปีได้วะอาบน้ำบาดาลอยู่นี่นะตอนที่ถ่ายคลิป
เอาหนาหน้าบ่ตา
ตอนนั้น
เอาหน้าหน้าบ่ตา
กับแม่นี่แหละ
พุ่นประจอยยังมาพุ่น
ด้วยได้มืออื้อหนึ่งมืออื้อ ลุกละ
มึงรู้เจ้าของ
บ่มีหอดถุงใส่ดอก
ให้เราเยอะ
มึงเจ้าของนี่
จิ้มจิ้มจิ้มลุกแล้ว
ใช่ล่ะ กินกิน
บ่มีถุงใส่อ่ะกินโลด
จ้างโทรศัพท์แม่ออก ถือเอาน้ำปลาที่น่ะ
อุ้มเอาลูก
ห่อนบ่จอย
บ่นะ
มึงให้แม่ลองมึงดู
ให้แม่พวงซิมึงแน่
โอ้เหียซะเนาะ
เฮ้ย
เหียซะเนาะ
เอาไปให้แม่ลุง
มึงดูไผ
กินเบอร์
มึงรู้เจ้าของบ่จอย
กินเบิ่งกินเบิ่ง
เบิ่งเบิ่งแม่ถือแม่ถือ
เออเจ้าของไม่ใช่ปลูกนี่หันน่ะ
อืมน้ำมันอยู่ตัว
ได้กิน
หัวเปียกเบิดเปียกย้อนน้ำ <laughs> หวานบ่ อร่อยไหม
เปียกเบอร์เลย
เปียกเบิดเลยบักอื้อปลูกเองเหลืองอุ้ยหุย
ลองดีเนาะ
เออสีเหลืองดีหวานอยู่บ่
มันดี
ขวัญข่าวระวังตกให้หน้า พ่อเราเด้อน้ำมันเด้อเศร้าแล้ว
อย่างป้าดังเช้าแล้ว
อืมดำหน้าขึ้นแล้วก็ มาล้างขวัญข่าวโยกน้ำไปทาเอาโยกอีกแล้ว
เหนือท่าพุ่น
กานั่นบ่
ย่านแต่บ่พ่อ
เปียกเบอร์
เอา
ลก
เลย
มากินอีก
เป็นแล้วตาย
อ้าวยังบาดนี่ อ้าวกินกระยิบกิน
บ่พ่อว่าสิไปเก็บสิบแปดสิบได้หน้าซ้ำนะ
สองไห้เดี๋ยวตะกาสองไห้เดี๋ยว
น้ำมือเช้ามาหาไม่เท่าไหร่เอาตานั่น
มันมีเกี่ยวปลานั่นแม่ก็กลับเมื่อ ถูกว่าเราต้องดำนะบ่เดียวค่ะจ้ะ ได้โทรหามึง ไงเราก่อนเราก็ซอยให้จนเดียวว่ะ ใส่หน่อยสิใส่นะใส่หลายใส่นะ
ไปล้างโต๊ะล้างโต๊ะแล้ว
ไปจังสิมาหาถุงหาหยังถุงหา
ก็เมื่อ
ถุง
แม่เมื่อปลา
เมื่อปะ
ไปไปเดินทางลูกเดินทาง
ไปติล่ะ ย่างก่อน
จบการดำหน้า
ถามแม่พ่วงก่อนตามเมื่อ
จบการดำหน้าเดี๋ยวไม่ตากก็
แม่แม่ตากผ้าอยู่
ฮอดรถสิบด่างบ่ท่าน
กลับไปยังอีก
นางคือ
ฮะ
ต่างเสือ
กลับไปล้างก็ย่างมามันก็จะเปื้อนอีกคือเก่า
น่ะเปลี่ยนไปสิรู้น้ำใส่
มันเปื้อนอีกอยู่ไผสิดูน้ำล้างให้แท้
ไป
บ่ใส่เกือบอีโอบมา
มาให้แม่อุ้มมา
อีโอบก็ใส่บ่ได้มันหน่อยแห้งมันหัด
ปฏิว่าแม่เปียกอีกได้นี่
พอสิเหม็นแม่ซะล่ะ
เปียกแม่ปฏิว่าอีกได้
อยากคือเปียงแม่
เปียกตัวแม่ดำหน้าเป็นหมาบ่
คือเปียงแม่
เปียกคนตัวคนดำหน้าจุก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 
อยากลงซะเนาะ เหม็นแม่อยู่บ่ ดมมึงล่ะเหม็นแม่อยู่บ่
เหม็น
เหม็น
แม่อ่านหนังดาบะ
บ่ท่านได้อาบแต่ว่าแม่ดำหน้าดิดู
เอากินดีกว่ากินอีกไหม
กินกินดูพูละตอนพูละตอน
เอากินแล้วจังเมื่อ เถื่อเอาติล่ะลูก
เป็นตอนโดดจ้า
เออกินน้ำแม่ฮะน่ะ
เขาแบบแม่
บอกาบอกา
ไปเมื่อ ไปอุ้มเอา
มึงก็
ย่านตีนเปื่อน บ่ได้บอกโพนเอาข้าวให้เรากินได้เห็นแล้วเขาก็กินไปน้อยดึงข้าวเดียว
เพิ่นหัน สินอนกินเพิ่นว่านะแม่ ไว้แต่เจ้าแม่ว่า
<laughs> มีการว่าพื้นยายเฒ่าพร้อม
กูมาหาให้มันหน่อยเอาข้าวมันไก่มา
เออเราว่าอยู่กินข้าวว่าปู่มาหาซื้อมาให้นี่ละเพิ่นบอกข่อย
กูมาหาอีไผ่ที่อยู่ในเทศ เราบ่กินค่ะ
ไปเมื่อได้บักอือมาพร้อม บ๊ายบายแน่คันค่ะบ๊ายบายบอกเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
นี่นะ
พี่นั่งพี่เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายดิล่ะ
ไม่ไหวหุ่นยังไม่ไหวเมีย
แม่งอันนั้น แม่งแม่งมุม บ๊ายบายค่ะ เบาๆหันมือแหวงๆอยู่ไปเมื่อข้ามแล้วไม่ง่วงก็ห้องดังแล้ว
ไม่ยังหอ